คนสำคัญจริงๆ อยู่นิ่งๆ เขาก็มีค่า คนไม่สำคัญต่อให้ยืนอยู่ตรงหน้า เขาก็มองไม่เห็น บางคนยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองมีคุณค่า แต่กลับไม่เคยทำตัวมีคุณค่าให้คนอื่นมาวิ่งตามหา และอย่าพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีพอสำหรับใคร แต่จงเปิดใจให้คนที่รับเราได้ในสิ่งที่เราเป็นนะครับ เพื่อนดีแต่มีน้อยดีกว่ามีเพื่อนเป็นร้อย แต่คอยอิจฉากัน เพื่อนกันไม่จำเป็นต้องคุยกันทุกวัน ต่อให้เป็น10 ปีที่ไม่ได้เจอกัน ยังไงก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่วันยังค่ำและเพื่อนรักก็คือคนที่รักเรา แม้ในวันที่เราลืมรักตัวเองนะครับ ยิ่งเราอ่อนแอมากเท่าไหร่ ปัญหาต่างๆ มันจะยิ่งได้ใจ ยิ่งเรามีปัญหาใหญ่มากแค่ไหน เรายิ่งต้องอาศัยหัวใจที่ใหญ่กว่ามัน และจงรักคนที่เขารักคุณ อย่ารักคนที่เขาทิ้งคุณไป จงเลือกคนที่เขาเลือกคุณ อย่าเลือกคนที่ทำให้คุณนั้นท้อใจ จงลืมคนที่เขาลืมคุณในวันที่คุณไม่ลืมใคร และจงอยู่กับคนที่ไม่ทิ้งคุณไปไหน แม้ในวันที่ใครไม่อยากอยู่กับคุณนะครับ อย่าทำลายจินตนาการด้วยการสั่ง ห้ามถาม ห้ามสงสัย อย่าทำลายความฝันอันยิ่งใหญ่ด้วยการไม่ให้ใครเลือกสิ่งที่เขาชอบ เพราะความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณมี แต่ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณมอง เมื่อคุณมีมากแต่มองไม่เห็นค่าในสิ่งที่คุณมี คุณก็จะไม่มีความสุข ในขณะที่มองหาสิ่งที่อยากได้ จงอย่าลืมขอบใจในสิ่งที่ตัวเองมีด้วยนะครับ การที่ไม่ทำเหมือนเขาไม่ใช่เราไม่เก่งเหมือนใคร การมีทางเดินของตัวเองไม่ใช่เข้ากับใครไม่ได้ ไม่เหมือนใครไม่ได้แปลว่าผ่านเรา เพียงแต่เรามีเส้นทางของตัวเอง แต่อย่าเป็นคนยิ่งเก่งคนยิ่งเกลียด ถ้าผลงานของคุณเลิศหรูแต่ศัตรูมากมาย จะเก่งไปเพื่ออะไร ถ้าไม่มีใครต้องการครับ สิ่งที่ยากคือสิ่งที่เราไม่เคยทำ สิ่งที่เรายังไม่ทำคือสิ่งที่มันไม่สำคัญพอ ถ้าลงมือทำซ้ำๆจนชำนาญมันไม่มีอะไรยาก และอะไรที่สำคัญมากๆ เราจะอยากทำตลอดไป การล้มเลิกนั้นมันง่าย แต่การสู้จนกว่าจะได้และยืนเป็นคนสุดท้าย มันมีไม่กี่คนนะครับ อย่าเพิ่งโกรธพ่อแม่เวลาขออะไรแล้วไม่ได้ เพราะสิ่งที่คุณอยากได้อาจจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่พ่อแม่เหลืออยู่ในชีวิต จงเป็นที่สุดของความภาคภูมิใจ คือได้เป็นร่มเงาใบใหญ่ให้พ่อแม่ได้พักพิงนะครับ ชีวิตเลี่ยงไม่ได้ที่จะเจอกับทั้งเรื่องร้ายและเรื่องดี เวลาเจอเรื่องดีเข้ามาในชีวิตให้เราขอบใจ เวลาเจอเรื่องร้ายให้มองย้อนกลับไปว่าโชคดีเท่าไหร่ที่ไม่เจอหนักกว่านี้ คนที่มีไม่ครบแต่ไม่รู้สึกขาด โชคดีกว่าคนที่ไม่ขาดแต่รู้สึกว่ามีไม่ครบนะครับ การทำร้ายลูกอย่างน่าเศร้าคือการเปรียบเทียบลูกของเรากับลูกคนอื่น ทุกคำที่คุณพูดกับลูกเมื่อเวลาผ่านไปคำพูดนั้นมันจะหายไปในอากาศ แต่มันก็ยังคงบาดอยู่ในหัวใจของเด็กคนหนึ่ง เพราะคำที่พูดโดยไม่คิดอาจเปลี่ยนชีวิตของใครบางคนไปตลอดกาลนะครับ จงเรียนรู้ที่จะอยู่กับใครบางคนไปจนวันตาย และเรียนรู้ที่จะอยู่ให้ได้ แม้ในวันสุดท้ายไม่เหลือใครสักคน บางการกระทำคุณอาจจะจำไม่ได้ แต่ความรู้สึกในใจมันยากที่จะลืม จงระวังความรู้สึกที่คุณสร้างไว้กับใคร บางทีคุณอาจจะลืมมันไป แต่คนที่จำฝังใจไม่มีวันลืมนะครับ จงอย่าหวังแบบไม่เผื่อใจ อย่ารักใครแบบไม่ลืมหูลืมตา อย่าศรัทธาแบบงมงาย อย่าอยากเป็นใครจนไม่เหลือความภูมิใจในตัวเอง อย่าพยายามทำให้ทุกคนรัก เพราะมันจะเหนื่อยเกินไป ขนาดคนที่เลวที่สุดยังทำให้ทุกคนเกลียดไม่ได้ เมื่อเป็นที่รักของทุกคนไม่ได้ จงเป็นความภาคภูมิใจของพ่อแม่ก็พอนะครับ ถ้าอยากเห็นเป้าหมายให้ใช้ไฟฉายส่องทางพาเราไปยังเป้าหมาย ไม่ใช่ใช้ไฟฉายส่องตาเพื่อให้ตาสว่างแล้วเห็นทางชัดๆ จงอยู่กับคนที่ทำให้เราก้าวไปข้างหน้า ไม่ใช่คบคนแค่เลียแข้งเลียขา เพื่อเพิ่มอัตราให้ตัวเอง อย่าขึ้นที่สูง อย่าแบกของหนัก อยากเป็นที่รัก อย่าเห็นแก่ได้ อยากเป็นผู้ใหญ่ อย่าหลงตัวเอง อยากให้คนยอมรับว่าเก่ง อย่าอวดเบ่งเหนือกว่าใคร ถ้าอยากก้าวไปให้ไกล จงสู้ให้สุดใจ และทำมากกว่าคนอื่นนะครับ เมื่อคุณทำอะไรสำเร็จใหม่ๆ จะมีบางคนชอบพูดว่าเรื่องง่ายๆแค่นี้ใครก็ทำได้ จงถามเขากลับไปแล้วไปมุดหัวอยู่ไหน ทำไมไม่ยอมลงมือทำ และจงอย่ารอให้ทุกอย่างพร้อมแล้วค่อยลงมือทำอะไร เพราะคนที่เขาทำกันได้ไม่มีใครพร้อม เริ่มต้นทำทั้งที่ไม่พร้อม ดีกว่ารอให้พร้อมแล้วไม่ยอมลงมือทำนะครับ หากไม่พร้อมจะฟังก็อย่าถามความคิดเห็นจากใคร ต่อให้เป็นความคิดเห็นที่ดีแค่ไหน คุณก็จะไม่เข้าใจ เพราะคุณไม่ได้ตั้งใจฟัง ในบางเรื่องที่คุณคิดว่าไม่สำคัญอะไร แต่มันเป็นเรื่องใหญ่ของใครบางคน คำที่พูดโดยไม่คิดอะไร อาจเป็นคำที่บาดใจของใครหลายคน จงใช้สมองก่อนทำและคิดทุกคำก่อนพูดนะครับ คนที่หัวเราะในวันที่คุณร้องไห้ นั่นไม่ใช่คนที่คุณควรมี คนที่รู้สึกไม่ดีในวันที่คุณสุขใจ นั่นไม่ควรเก็บไว้ในชีวิตคุณ คนที่คิดทำร้ายต่อหน้า น่ากลัวยิ่งกว่าศัตรูที่จ้องจะฆ่าลับหลัง จงเลือกคบคนที่ทำให้เราดีกว่าเก่า อย่าอยู่กับคนที่ทำให้ชีวิตเราแย่กว่าเดิม จงเลือกคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณให้รอบคอบ เพราะมันอาจจะเป็นคำตอบหรือปัญหาใหญ่ในชีวิตคุณก็ได้นะครับ คนที่เหยียบย่ำคนที่ต่ำกว่าเลียแข้งเลียขาคนที่ให้ ถ้าคุณหมดประโยชน์เมื่อไหร่ คุณจะเป็นคนต่อไปที่อยู่ใต้ฝ่าเท้าให้เขาเหยียบเดิน และชัยชนะที่ได้มามันจะมีค่าอะไร ถ้าทีมที่ร่วมเป็นร่วมตายไม่ได้ฉลองชัยร่วมกัน การเก่งคนเดียวอาจจะทำให้คุณชนะได้ แต่ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่คือชัยชนะที่หลอมหัวใจให้เป็นดวงเดียวกันนะครับ บางคนพอชี้ให้เห็นแสงสว่างกลับปิดหน้าต่างมืดมิด เพราะเคยชินแต่กับชีวิตที่มืดมนจนไม่เห็นทางสว่าง คนบางคนไม่เจอกับตัวไม่ยอมกลับใจ ไม่ใกล้ความตายไม่ยอมกลับตัว แต่กับคนบางคนในวันใกล้ตายเขายอมกลับใจ แม้นเป็นวันสุดท้ายในการกลับตัวนะครับ อย่าทำร้ายคนที่เรารักด้วยการไม่ใส่ใจเขา อย่าทำร้ายคนที่รักเราด้วยการไม่รักตัวเอง จงอย่าเป็นคนที่ทนทุกข์ตลอดเวลาเพื่อหาความสุขแค่วันเดียว อย่าเสียน้ำตาจนหมดใจเพื่อให้ได้หัวเราะแค่ครั้งเดียว และอย่ายอมเสียทุกอย่างเพื่อให้ได้บางอย่างแค่อย่างเดียว ชีวิตคุณมีความสุขได้ทุกเวลาไม่ต้องทุกข์จนชินชา เพื่อหาความสุขแค่ครั้งเดียวนะครับ ทุกรอยยิ้มการกระทำและคำพูดที่คุณส่งออกไปทั้งหมดมันจะย้อนกลับมาเป็นกฎเพื่อกำหนดโชคชะตาคุณ เพราะชีวิตไม่ได้เกิดมาพร้อมวิธีใช้ก็ไม่แปลกอะไรที่ใครๆจะทำผิดพลาด อย่าบอกว่าตัวเองโชคร้ายถ้ายังยืนยิ้มได้ด้วยแขนขาที่คุณมี มีเงิน100 ล้านไม่ได้แปลว่าเราโชคดีตราบใดที่คุณยังไม่มีปัญญาใช้มันนะครับ ชีวิตของคนเราให้การเกิดกับการตายมาแล้วอย่างละหนึ่งครั้ง ที่เหลือตรงกลางของชีวิตนั่นคือสิ่งที่คุณต้องเลือกใส่ ทุกความล้มเหลวเป็นบทเรียนที่คุณได้จากการใช้ชีวิต ไม่ว่าคุณจะอยากเรียนหรือไม่ แต่ชีวิตไม่เคยหยุดสอน ถ้าคิดว่าเป็นบทเรียนสอนใจ คุณจะได้ประโยชน์ แต่ถ้าคิดว่าเป็นการลงโทษ คุณจะไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับ ถ้าแสงสว่างของคุณมีประโยชน์กับคนทั้งหลาย จงอย่าหยุดเปล่งประกาย เพราะมีใครบางคนบ่นว่าแสบตา เราไม่จำเป็นต้องเก่งเรื่องยากๆก็สำเร็จได้ เพียงแค่เก่งเรื่องง่ายๆ แต่มีประโยชน์กับคนหมู่มาก ความสำเร็จไม่ได้มีอยู่แค่ในตำรา ประสบการณ์อันล้ำค่ามาจากนอกตำราเรียนนะครับ จงอย่าทำดีเพื่อแกล้งให้คนอื่นรัก เพราะคนอกหักเขาแกล้งเจ็บไม่เป็น ไม่ต้องแกล้งทำดีตลอดเวลาก็ได้ ขอแค่ไม่ทำร้ายจิตใจกันก็พอ ความดีไม่ใช่รางวัลของความรัก และการอกหักก็ไม่ใช่บทลงโทษ จงอย่าโกรธที่เขาทิ้งคุณไป แต่จงขอบใจที่ทำให้คุณนั้นได้เริ่มต้นชีวิตใหม่กับใครที่เห็นคุณค่าคุณนะครับ ความรักอาจไม่ใช่คำตอบเสมอไปนัก เพราะบางทีความรักมันอาจกลายเป็นคำถามหนึ่งคำพูดที่พูดโดยไม่คิดอาจทำลายมิตรภาพให้จบลงได้หนึ่งการกระทำที่ไม่เกรงใจจะทำให้อะไรอะไรไม่เหมือนเดิมอย่าทำให้แก้วร้าวลึกและอย่าทำร้ายความรู้สึกให้ร้าวฉานนะครับ จงอย่าคาดหวังสิ่งใหม่ๆจากการกระทำเดิมๆแล้วคิดว่าจะมีความสำเร็จมาหล่นทับถ้าอยากให้คนอื่นมองคุณว่ามีคุณค่าต้องทำตัวให้สมกับว่ามันคุ้มค่าที่จะมองคุณแต่จงอย่าลืมนะครับว่าการที่คนคนหนึ่งยังไม่ไปจากเราเพราะเขาเห็นว่าเรามีคุณค่าหรือมีประโยชน์กันแน่นะครับ คำพูดใครจะทำร้ายคุณได้ก็ต่อเมื่อเข้าใจความหมายและยอมรับให้มันได้ทำร้ายคุณไม่ว่าอะไรก็ไม่มีความหมายถ้าคุณไม่ได้ให้ความสำคัญกับมันจงปล่อยให้หมามันเห่าหอนไปและจงจำไว้เจ้าป่าที่น่าเกรงขามคำรามแค่ครั้งเดียวนะครับ คนที่ไม่พูดแล้วไม่ทำยังดีกว่าพวกที่รับปากเขาเป็นประจำแต่ไม่เคยทำตามคำพูดคุณอาจจะพูดอีกกี่ครั้งก็ได้แต่ความเชื่อใจมีให้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ คนที่เดินจากไปในวันที่คุณมีปัญหาก็ไม่มีค่าที่จะมายืนอยู่ใกล้ในวันที่คุณได้คำตอบเวลาดูใจคนอย่าดูตอนมีให้เพราะการจะรู้จักคนได้ให้ดูตอนที่เราไม่มีนะครับ การนอกใจเป็นเพียงข้ออ้างของคนที่ไม่จริงใจไม่ว่าข้ออ้างหรือเหตุผลจะดีแค่ไหนมันก็ทำให้เราเสียใจอยู่ดีจงอย่าเสียใจถ้ามีคนเดินออกไปจากชีวิตคุณด้วยคำพูดที่ว่าคุณดีเกินไปดีกว่าที่เขาพูดว่าที่อยู่ไม่ได้เพราะคุณจังไรจริงๆนะครับ เมื่อคุณเห็นหนังฉากเดียวอย่าตัดสินหนังทั้งเรื่องคุณอ่านหนังสือหน้าเดียวอย่าตัดสินหนังสือทั้งเล่มเห็นเหตุการณ์ที่สุดทนอย่าฟันธงแบบไม่สืบค้นเห็นคนหนึ่งคนอย่าเพิ่งสรุปผลว่าเขาเป็นคนยังไงนะครับ สงครามยิ่งโหดร้ายแค่ไหนยิ่งสร้างนักรบที่แข็งแกร่งมากแค่นั้นร่างกายถูกใช้มากแค่ไหนยิ่งแข็งแรงมากแค่นั้นหัวใจยิ่งบอบช้ำมากแค่ไหนยิ่งเข้มแข็งมากแค่นั้นชีวิตยิ่งวิกฤตมากแค่ไหนยิ่งเรียนรู้มากแค่นั้นเพราะคนเราจะเข้มแข็งได้ไม่ใช่ไม่เคยล้มเพียงแต่ล้มแล้วต้องลุกคนบางคนยอมอ่อนแอเพราะเพียงแค่เขาไม่ลุกในตอนล้มนะครับ หนึ่งอ้อมกอดที่คุณให้กับใครมีความหมายมากกว่าคำปลอบใจนับพันคำจงให้ในตอนที่อีกฝ่ายยังได้รับจงให้ความรักตอนที่เขายังรับรักได้ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะให้คนตายได้ดอกไม้มากมายไปกว่าตอนที่เขากำลังหายใจอยู่นะครับ จงอย่าเสียใจที่ทำผิดพลาดเพราะมันยังดีกว่าพลาดโอกาสที่จะได้ทำบางครั้งก็ไม่อยากจะจดจำแต่เพราะบางการกระทำมันยากที่จะลืมอุปสรรคที่เข้ามาถือว่าเป็นบททดสอบถ้าความสุขของคุณคือคำตอบยิ่งทดสอบคำตอบจะยิ่งชัดเจนนะครับ อย่าให้คำว่าคนกันเองมาทำให้เราไม่เกรงใจกัน อย่าให้คำว่าเพื่อนสนิทคิดว่าจะทำยังไงก็ได้ อย่าให้ความเข้าใจผิดคิดว่าอยู่ด้วยกันกลายเป็นของตาย เพราะความรู้สึกที่เสียไปมากมายมันยากที่จะได้กลับคืนนะครับ เวลาที่คุณหันหลังให้กับดวงอาทิตย์ คุณอาจจะสบายตา แต่เงามืดจะตามคุณมาตลอดชีวิต แต่ถ้าคุณกล้าเผชิญกับแสงแดดจ้า แม้ว่าคุณจะไม่สบายตา แต่เงามืดของปัญหาจะไม่ตามมาให้คิด เพราะชีวิตของนักสู้ต้องไม่กลัวความจริง และไม่วิ่งหนีปัญหานะครับ ธรรมชาติของดวงตาถูกสร้างมาให้ต่ำกว่าสมอง ฉะนั้นแล้วอย่าตัดสินคนด้วยการมอง โดยไร้การไตร่ตรองของสมองที่สูงส่ง และหลายครั้งที่คนเราไม่เข้าใจกัน เพราะเราใช้ไม้บรรทัดของเราไปตัดสินคนอื่น จงอย่าตัดสินใครด้วยเพียงแค่คำถาม และอย่าตัดสินความพยายามของใครทั้งนั้นนะครับ ค่าของคนอยู่ที่ผลของใจ ค่าของใครอยู่ที่ใจของเขา เราอาจจะไม่ใช่คนที่ดีที่สุดสำหรับทุกคน แต่เราอาจจะเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับใครบางคน จงเอาคำดูถูกของคนอื่นมาเป็นแรงผลักดัน แต่สิ่งที่สำคัญคือเรานั้นต้องไม่มีวันดูถูกตัวเองนะครับ เวลาที่เรามองนาฬิกาเรามักจะมองเข็มชั่วโมงและนาที แต่ไม่มีใครสักคนที่มองเข็มวินาที ทั้งๆที่มันทำงานหนักมากที่สุด เมื่อวันหนึ่งคุณมีคนไม่รู้จักมาดูถูกก็จงปล่อยเขาไป แต่อย่ายอมให้คนที่รู้จักเราดีกว่าใคร ให้เขากล้ามาดูถูกคุณ คนอื่นดูถูกคุณไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ถ้าคุณดูถูกตัวเองเมื่อไหร่ คุณทำอะไรก็ไม่มีวันประสบความสำเร็จนะครับ อย่าเพิ่งบอกว่าคนเก่งและคนดีมักไม่มีที่ยืน เพราะคนที่เก่งจริงและดีจริงเขาจะยืนบนขาของตัวเอง จนไม่ต้องรอให้ใครมาหาที่ให้ยืน การทำอะไรไม่ควรมีข้ออ้าง การทำครึ่งครึ่งกลางๆ ไม่มีทางทำอะไรได้ อยากสำเร็จต้องสู้ให้สุดใจ อยากทำได้ต้องสู้ให้สุดทาง และคุณต้องทำทุกอย่างเท่าที่คุณทำได้นะครับ อย่าล้อเล่นกับความรู้สึกของใคร เพราะสิ่งที่เสียไปคือจิตใจไม่ใช่สิ่งของ จงให้ความสำคัญกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าก่อนที่เวลาจะพรากจากไป และจงใส่ใจกับคนที่อยู่ข้างกายก่อนที่จะไม่เหลือใครอยู่เคียงข้างเรานะครับ คนที่รอคุณในวันที่คุณช้า ฉุดคุณขึ้นมาในวันที่คุณล้มลงไป ให้กำลังใจในวันที่คุณสิ้นหวัง และยังอยู่กับคุณในวันที่คุณหมดกำลังใจ คุณควรเก็บคนนั้นไว้เป็นคนสุดท้ายในชีวิต และจงอย่าลืมคนที่ไม่ว่าคุณจะเลวใส่เขากี่ครั้ง แต่เขาก็ยังให้อภัย จงจดจำชื่อของคนที่ไม่ว่าคุณจะดีกับเขาแค่ไหน เขาก็ยังเดินจากคุณไปอยู่ดีนะครับ ชีวิตของคนเรามีทุกข์และสุขสลับกันไป เวลาเจอเรื่องแย่หนึ่งครั้งไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องแย่ไปตลอดชีวิต อกหักหนึ่งครั้งไม่ได้แปลว่าเราจะต้องอกหักไปตลอดชีวิต ล้มเหลวหนึ่งครั้งไม่ได้แปลว่าเราจะต้องล้มเหลวไปตลอดชีวิต อย่ายอมให้หนึ่งครั้งที่ชีวิตแย่ทำให้คุณคิดได้แค่มันต้องแย่ไปทั้งชีวิต เพราะคุณไม่ใช่คนแรกที่โชคร้าย และไม่ใช่คนสุดท้ายที่ต้องเจอนะครับ เวลาไม่ได้เปลี่ยนใคร แต่ใจต่างหากที่เปลี่ยนคน อย่าพยายามเปลี่ยนตัวเองให้ดีพอสำหรับใคร แต่จงพยายามเปิดใจให้คนที่รับเราได้ในสิ่งที่เราเป็น การมีชีวิตคู่กับการมีคู่ชีวิต ความหมายมันต่างกัน ชีวิตคู่ใครๆก็มีได้ แต่คู่ชีวิตคือคนสุดท้ายที่จะอยู่กับเราไปชั่วชีวิตนะครับ จงใช้ความพยายามให้มากขึ้น เมื่อรู้ว่าความหวังของคุณเริ่มน้อยลง ชีวิตของคนเรานั้นแสนสั้น จงทำในสิ่งที่ชอบ รับผิดชอบในสิ่งที่ทำ และทำในสิ่งที่ดี เมื่อมีต้องรู้จักให้ จงขอบใจในสิ่งที่เป็น หลายครั้งที่คนเรามองหาความแน่นอนในชีวิตจนลืมไปว่าชีวิตคือความไม่แน่นอน หลายคนชอบสงสัยว่าชีวิตคนอื่นเป็นยังไง แต่ไม่เคยสงสัยว่าทำไมชีวิตตัวเองไม่ดีขึ้นเลยนะครับ คำขอโทษเป็นคำที่ทุกคนใช้มากที่สุดเมื่อเวลาทำผิด แต่คำขอโทษจะไม่ศักดิ์สิทธิ์กับคนที่ทำผิดในเรื่องเดิมๆ และเรื่องดีบางเรื่องอาจจะสอนเราไม่ได้ในชีวิต แต่เรื่องร้ายบางเรื่องที่เราทำผิดอาจจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นก็ได้นะครับ คนบางคนรักกันแต่ไม่เคยเข้าใจกัน แต่กับคนบางคนเข้าใจกันแต่ไม่เคยรักกัน เรื่องบางเรื่องไม่มีใครถูกไม่มีใครผิด แต่สิ่งที่เราคิดมันอาจจะต่างกัน ชีวิตคู่ไม่มีใครดีที่สุดหรือเลวที่สุด ถ้ายังไม่รู้จักกันให้ถึงที่สุด กาลเวลาไม่อาจจะรักษาทุกสิ่ง แต่การยอมรับความจริงมันจะรักษาทุกอย่างนะครับ การรอคอยที่ไม่สิ้นหวังคือการไม่คาดหวังที่จะรอใครเข้ามาในชีวิต ทุกๆวันในชีวิตของเราอาจจะไม่ใช่วันแห่งความสุข แต่เราสามารถมองหาความสุขได้ในทุกๆวันของชีวิตนะครับ คนบางคนใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาใครสักคนมาร่วมชีวิต แต่กับคนบางคนใช้เวลาที่เหลืออีกครึ่งชีวิตเพื่อรอใครสักคนออกไปจากชีวิต อย่าเพิ่งมั่นใจบอกใครว่ารักเขาคนเดียวจนวันตาย ถ้าคุณไม่อยากเสียเวลาหาคำอธิบายในตอนที่ไม่ได้รักกันนะครับ วันหนึ่งเราทุกคนต้องกลายเป็นความทรงจำของคนอื่น อยู่ที่ว่าเราจะทำดีให้เขาจำหรือทำระยำให้เขาลืม จงใช้อดีตเป็นห้องเรียนไม่ใช่ห้องขัง อย่าโมแต่นึกถึงความหลังถ้ายังอยากมีอนาคตนะครับ การให้โอกาสคนมากไปเรียกว่าใจอ่อน ไม่ให้โอกาสคนเรียกว่าใจดำ โอกาสมีไว้ให้แก้ตัวไม่ใช่ทำเรื่องชั่วจนกลับตัวไม่ได้ จงอย่ากลัวการตัดสินใจที่ผิดพลาด แต่จงกลัวที่จะไม่มีโอกาสในการตัดสินใจ เพราะคนอื่นที่ไม่ให้โอกาสเรายังไม่น่าเศร้าเท่ากับเราที่ไม่ให้โอกาสตัวเองนะครับ ความรักคือการให้และการให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้ด้วยความรัก จงอย่าดูถูกตัวเองว่าเป็นคนธรรมดาที่ไม่สำคัญกับใคร เพราะคนธรรมดาทั่วไปก็เป็นโลกทั้งใบของใครคนหนึ่งได้ จริงอยู่ที่ความรักต้องการความเข้าใจ แต่สิ่งแรกที่ทุกคนต่างอยากได้ มันคือความชัดเจนนะครับ